สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ ทุกคืนนะเพราะว่ามันออกเวลากลางคืนนะครับประมาณนี้นะครับ คนหายคนหาย ไม่เป็นไรนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะที่จดไปเลยนะครับ5 กับ 6นะ เดี๋ยวทำรูปคนหายเมื่อกี้ ไม่รู้ทำไมจึงหายตัวได้ หายต่ำไปเลย จดไปนะครับจดไป จดไปเลยจดไป กำลังจะทำ นี่คนกลับมาแล้วคนกลับมาแล้วตอนแรกมันหายหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหาตัวเองไม่เจอ ค้นหาตัวเองไม่เจอ เจอแล้วคราวนี้58 59 50 51 8 6 9 6 0 6 1 โอ้58 59 50 51 52 68 9 6 4 6 1 2นะครับตอนนี้นะครับคุณชอบไปนำไปใช้นะ ชอบ จดไปให้เวลา3 ชั่วโมง พูดเล่นนะ อย่าไปนอนรอนะล่ะ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง จบพอเลยเนาะทันแล้วนะครับโอเคครับขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ